วีระคาร์เซอร์วิสครับมาแต่เช้าเลย Volkswagen caravelle T6 นะ T6
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เป็นไงครับอาการตอนนี้
เกียร์กระตุกครับเนี่ยเวลาเข้าเกียร์
ตอนสับมาดีสับมา R สับมาดีหรือว่าตอนวิ่งกระตุก
ตอนสับ ดีครับ
ตอนดึงลงมาดีใช่ไหมกระตุกตึ้ง
ใช่ครับแล้วก็กึ่งกึ่งแล้วก็เปลี่ยนเป็นเกียร์สองปุ๊บพอเกียร์สองจะเข้าเกียร์สามมันอื้อ
แล้วก็ อือรอบขึ้นสูง
อื้อ ก็รอบขึ้นสูงแต่ว่าเกียร์ไม่เปลี่ยนใช่ครับ
รถวิ่งช้า อ๋อ เดี๋ยวผมลองดูแป๊บนึงเดี๋ยวผมเช็คแป๊บนึง
แล้วก็ดูเครื่องโชว์ครับเนี่ย
ไฟเครื่องยนต์โชว์ด้วยเนาะ
ครับ
นี่มาจากไหนครับเนี่ย
ไอ เสนาครับ
อ๋อเสนาเนาะครับ
เกษตร
โฟคาราเวลนะครับ T6 TDI นะครับ อาการเกียร์กระตุก เข้าเกียร์กระตุกนะรอยต่อก็กระตุกนะครับเดี๋ยวลองมาทดสอบ ดู โฟคาราเวลนะครับ อันนี้เลขไมล์104,000นะฮะ104,000ไมล์104,000อ่ะเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องดู วีระคาร์เซอร์วิสครับมาแต่เช้าเลยนะโฟคาราเวล T6 นะครับ ดีเซลนะครับ ไฟ engine show นะฮะ ไฟ engine show นะครับ เดี๋ยวลองเข้าเกียร์ดู โอ้ยชีวิต ถอย นะครับ ถอยได้นะครับ N D N R ก็ยังพอได้อยู่นะ N D เดี๋ยวลองเช็ค code ดูงั้นนะครับ แต่ว่าลูกค้าแจ้งว่ากระตุกก็กระตุกแล้วนะอาจจะเป็นบาง ช่วงบางจังหวะ เดี๋ยวทดสอบนะ เช็ค code ดูก่อนนะครับเกิดอะไรขึ้นนะไฟ Engine Show นะไฟ Engine Show โฟคาราเวล โอ้โห <laughs> ทดสอบดูนะครับ มี code อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวทดสอบดูมี code อะไรบ้าง System Selection Transmission เอาเกียร์ก็เอาเกียร์ก่อนแล้วกันอ่ะ Read DTC Stuck in reverse เกียร์2 cannot be stuck in เกียร์3มาแล้ว code นะครับ โฟล์คาราเวลนะครับ ND เดี๋ยวลองขับดูนะครับ ลองขับดูนิดนึง ND วีระคาร์เซอร์วิสครับ สนใจซ่อมเกียร์โฟล์คคาราเวลนะครับ โฟล์คสวาเกนทุกรุ่นนะครับ โทรศัพท์ 080-9314252 ครับ ทดสอบวิ่งดูนะครับ วิ่ง 1 2 3 4หรือจะเป็นบางครั้งเนาะ เวลาใช้งานจริงนะครับ เดี๋ยวเราจัดการให้นะฮะเดี๋ยวตรวจสอบนะตรวจสอบ เช็คซ่อมเป็นลำดับต่อไปนะครับ
เออเข้าดีเลย
กระตุกแล้วเห็นไหม กี้ จังหวะ ถอยถอยไม่ถอยช้า ออกอาการแล้วนะครับ ออกอาการแล้ว N D <laughs> ไป หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวดูตอนจอดนะเมื่อกี้กระตุกตึ้งหนึ่ง วิ่งต่อ จอด เดี๋ยวออกตัวกระตุกแล้ว ทำไมนะ กระตุกกระตุก เด้าเด้าสั่นๆแล้วก็กระตุก ออกตัวโอ้ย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  โอเค วีระคาร์เซอร์วิส เดี๋ยวจัดการให้ครับ Volkswagen caravelle T6 นะครับ กระตุกตึงๆนะครับกระตุกตึงๆนะครับ เดี๋ยวจัดการ ดูแลให้นะครับ วีระคาร์เซอร์วิส โฟล์คคาราเวลนะครับ อาการเกียร์กระตุกกระชากนะครับรอยต่อเกียร์ นะครับออกตัวก็กระตุกนะครับคล้ายมีช่องว่าง ในช่วงจังหวะคลัตช์นะครับ โฟล์คคาราเวล T6 นะครับ เดี๋ยวจัดการให้นะครับ ซ่อมได้ไม่ต้องกลัวนะครับ โทรศัพท์ 080-9314252 ครับ